นะข่าวไทยในสหรัฐนะครับ ทักษิณมหาโกงยิ่งลักษณ์มหาโง่ติดสิบอันดับผู้นำที่แย่ที่สุดในโลก ทักษิณมหาโกงยิ่งลักษณ์อันดับโง่ติดอันดับ ที่แย่ที่สุดในโลก คือสื่อนอกจากการจัดอันดับยอดแย่แห่ง ศักราชใหม่ ได้เผยแพร่รายชื่อผู้นำที่เลวที่สุดในโลกโดยคะแนนมาจากการโหวต ของคนที่ท่องโลกไซเบอร์เบอร์ต่างๆอดีตสองนายกพี่น้องหลบหนีคดีของประเทศไทยติดอันดับมหาโกงและมหาโง่สื่อในก็แฉสื่อนอกก็แฉ สื่อนอกออกมาบอกว่าประเทศไทยอ่วม ปิดโรงงาน สองพัน แห่งคนงานตกงานกันครึ่งแสน อันนี้สื่อนอก สื่อนอกครับ นะที่ออกมาแฉเรื่องนี้ และก็ ออกมาแฉหลายเรื่องอย่างเรื่องปตท.กำไรทุจริตค่าผ่านท่อก๊าซหกแสนล้านบาทต้องเยียวยาคืนให้ประชาชน นะเขาทวงอยู่ถามว่าใครทวง ดร.พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค <laughs> ซึ่ง ซึ่งเวลานี้เขากำลังจะเขี่ยให้ออกจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน หลายคนมั่นใจว่าพีรพันธ์โดนแน่ แต่ผมประกาศณวันนี้เลยบุญลวียมจินดาข่าวทะลุไมหัวหน้าพรรครวมใจไทยประกาศวันนี้ว่าไม่มีทางที่จะกล้าเขี่ย พีรพันธ์ออกไป ไม่กล้าเขี่ย เพราะเขามีผนังทองแดงกำแพงเหล็ก มีพี่น้องประชาชนรวมทั้งผมด้วย เป็นกำแพงขวางกั้น เพื่อป้องกันคนดีให้เข้ามาทำงานในบ้านเมือง ให้คนดีเข้ามาทำงานในบ้านเมืองเมื่อคุณเขี่ยคนดีออกหมายความว่าไง หมายความว่าไง หมายความว่ามึงจะเอาแต่คนเร็วๆแล้วที่เขาประกาศไปทั่วโลกในดู Google นี่ก็คือมันเป็นความจริงใช่ไหมล่ะ คิดในมุมกลับมันเป็นความจริงไหมคุณไม่เอาคนดีเข้าไปทำงานในรัฐบาลคุณจะเอาแต่คน ระยำตำบอลอย่างนั้นเหรอ คนที่อยู่เบื้องหลังของพรรคนี้ ขึ้นอันดับอันดับอันดับไหนอันดับสามใน Google น่ะ ว่าเป็นคนยังไง ถามว่าผมเดือดร้อนไหมผมเดือดร้อนสิผมเป็นคนไทยผมก็ต้องปกป้องคนไทยด้วยกันเอง ในบ้านผมก็ต้องปกป้องคนดี อย่างดร.พีรพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ฉะนั้น ผมประกาศวันนี้เลยว่าคุณกล้าไหม คุณไม่กล้าหรอกและอย่าทำ ถ้าคุณทำนี่คุณคิดผิด รัฐบาลที่คุณคิดจะอยู่สี่ปี มันไม่มีทางแล้ว คุณจะมากล่าวหาว่าพีรพันธ์ทุบหม้อข้าว เขาไม่ได้ทุบหม้อข้าวคุณ เขาต้องการจะล้างระบอบทักษิณเว้ยเฮ้ย อย่าไปเล่าใครฟังนะ นี่ผมรู้มาคนเดียวเขาจะล้างระบอบทักษิณ นะและล้างจริงๆล้างจริงๆเพราะถ้าไม่ล้างเนี่ย บ้านเมืองเราอยู่ไม่ได้ภายใต้รัฐบาลชุดนี้ ถามว่าทำไมบุรวี ก็มันถังแตกแล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะ รัฐบาลถังแตกแล้ว ไม่ใช่ผมออกมายืนยันผมออกมาใส่ร้ายหรือผมออกมาแซะเซอะ ไม่ใช่ ที ดี อาร์ ไอ ออกโรงแฉเองเว้ยเฮ้ย ที ดี อาร์ ไอ ออกโรงแฉเอง สำนักงานพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมหรืออะไรเนี่ย นะเขาออกโรงแฉเองนะเรื่องนี้ นะ ที ดี อาร์ ไอ ที ดี อาร์ ไอ ออกโรงแฉเองนะเขาออกโรงแฉเองนะ ผมจะบอกให้ว่าเขาเป็นสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เขาวางตัวเป็นกลาง เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไหนทั้งนั้นแต่เมื่อเขาออกมาแฉขนาดนี้แล้วว่า รัฐบาลนี้ตูดขาด เวลานี้เอาเอาคนออกมาไงไงไอ้เหลี่ยมถังแตกหาเงินไม่ได้ใช้เงินไม่เป็นจะขายการบินไทยอีกแล้วโอ้ยสันดานเดิม <laughs> เขายังไม่ได้ขายครับให้เขาขายซะก่อน ให้เขาขายซะก่อนให้เขาขายซะก่อนแล้วก็ที่ผมเล่าเมื่อกี้ อึ้งกันเป็นแถวเลยช่องเจ็ดเมื่อวานซืนนี้ นะซัดซะหน้าซีดเลย นายกอิง <laughs> ไม่กลัวอำนาจรัฐบาล นะจะบีบโฆษณาบีบไปเขาไม่กลัวเขาสุดทนแล้วไงสุดทนนี่คือสื่อโดยวิญญาณ นะโดยเลือดและเนื้อเหมือนกับพวกผม ที่ยอม ยอมที่จะเดินหน้าเพื่อปกป้อง นะ พี่น้องคนไทย นะให้เขารู้สึกบ้างว่าคนไทยนี่เดือดร้อน ไม่ใช่ไม่เดือดร้อน คนไทยลำบาก ไม่มีจะกิน ตกงานโรงงานแม่งปิดเป็น สองพัน สามพัน โรงงาน ซึ่งเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เป็นการใส่ร้ายกัน ฉะนั้น การที่ รัฐมนตรีพีรพันธ์ ออกมาดำเนินการเรื่องของค่าไฟฟ้าค่าพลังงานอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการทำเพื่อประชาชน แต่ถ้าไอ้ขบวนการพลังงานราคามันเป็นความยุติธรรมเนี่ย บ้านเมืองมันจะไปไกลกว่านี้ คือมันฉ้อโกงต้มตุ๋นประชาชนมานานแล้วทำนาบนหลังคนหากินบนหลังคน ซื้อไฟ ซื้อไฟฟ้าสะอาดมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ บอกว่าเป็นไฟสำรองไว้ก่อน ห้าพัน เมกะวัตต์ใครไปซื้อล่ะนี่จะเอาอีก สามพันหกร้อย ไม่พอใจจะย้ายพีรพันธ์นี่เขาว่านะเป็นข่าวลึกเขาว่า แต่กล้าหรือเปล่าล่ะ พีรพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้ทุบหม้อข้าวคุณแต่เขาจะล้างบางชินวัตร เขาไม่ได้ทุบหม้อข้าวคุณครับแต่เขาจะล้างบางระบอบทักษิณเพราะมันเป็นระบอบที่เราหวังพึ่งไม่ได้แล้ว มันทำให้ระบอบให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เดินทางไปสู่นรกนะอย่างที่ผมบอกสถานีต่อไปเปลี่ยนเส้นทางไปนรกได้